มีขีดจำกัดในเรื่องของอารมณ์แล้วก็จิตใจด้วยบางทีเราอาจจะเป็นคนสอนคนอื่นได้แต่เรากลับสอนตนเองไม่ได้อันนี้ก็มีให้เห็นอยู่อย่างมากมายนะคะอันนี้ก็คือว่าเป็นเรื่องจริงที่เราควรจะนำเสนอกันว่าเราจะต้องมีการ จัดการอารมณ์ของเราไหมในฐานะที่เราเป็นวิทยากรในฐานะที่เราเป็นผู้ถ่ายทอดสารบางทีเด็กจะพูดอะไรบางทีเราต้องอดทนที่จะต้องนั่งฟังหรือเราจะต้องนั่งฟังด้วยความเมตตาแล้วก็พร้อมที่จะฟังปัญหาของเด็กเหล่านี้หรือเปล่าอย่างนี้เป็นต้นนะคะเพื่อที่เราจะเป็นลูกกุญแจที่จะไปสะเดาะให้แม่กุญแจนั้นนะคะออกมาแล้วเด็กนั้นก็สามารถที่จะจูนเข้ามาหาเราได้ว่าเวลาเราถ่ายทอดสารอะไรออกไปเนี่ยเด็กก็จะเข้าใจเด็กก็คือจะรู้นะคะเด็กก็คือจะ มีความ พัฒนาการไปพร้อมๆกันกับเราไม่ใช่ว่าเด็กฟังก็ไปด้วยอะไรไปด้วยแล้วเราก็จะบอกว่าเด็กไม่ตั้งใจบ้างแหละเด็กไม่ร่วมกิจกรรมบ้างแหละอะไรอย่างเงี้ยบางทีผู้ถ่ายทอดสารอาจจะพูดไม่เข้าใจก็ได้บางทีผู้ถ่ายทอดสารอาจจะเป็นผู้พูดอย่างเดียวแล้วก็ไม่ฟังผู้รับสารก็ได้อย่างนี้เป็นต้นนะคะฉะนั้น นะคะ ปรัชญานะคะปรัชญาในการเรียนเนี่ยก็คือเป็นในลักษณะของการสนองงานคณะสงฆ์นะคะในการพัฒนาคุณลักษณะของการสอนศีลธรรมในโรงเรียนนะคะที่พึงประสงค์นะคะที่พึงประสงค์ฉะนั้นจึง สมควรที่จะต้องมีปฏิปทาที่น่าเลื่อมใสนะคะแล้วก็บุคคลที่มาเรียนในรายวิชาตรงนี้เนาะจะต้องเป็นผู้ที่ใฝ่รู้ใฝ่คิดนะคะแล้วก็เป็นผู้นำนะคะในด้านจิตใจแล้วก็ปัญญาแล้วก็มีความสามารถในการแก้ไขปัญหามีศรัทธาในการอุทิศตนเพื่อพระพุทธศาสนาแล้วก็รู้จักนะคะในการเสียสละเพื่อส่วนรวมรู้เท่าทันความเปลี่ยนแปลงทางสังคมนะคะแล้วก็มีโลกทัศน์ที่กว้างไกลมีศักยภาพด้วยนะคะที่จะพัฒนาตนเองไปพร้อมกันกับบุคคลที่เราถ่ายทอดสารด้วยเช่นเดียวกันด้วยคุณธรรมและก็จริยธรรมอีกทั้งเป็นผู้ที่มีความรู้นะคะความเข้าใจที่จะพัฒนาตนเองที่จะสามารถในการศึกษาในระดับอุดมศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพนะคะอันนี้จึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยฉะนั้นเรามาดูวัตถุประสงค์นะคะของหลักสูตรนะคะปสสที่เราได้ศึกษากันนะคะก็คือว่า ผู้ที่สอนศีลธรรมในโรงเรียนเนี่ยหรือครูสอนวิชาพระพุทธศาสนาในโรงเรียนเนี่ย เป็นผู้ที่มีคุณวุฒินะคะทางการศึกษาที่สามารถทำการสอนวิชาศีลธรรมในโรงเรียนได้อันนี้ก็คือคุณลักษณะพิเศษนะคะของปสสเนาะเพราะถือว่าเป็นผู้ที่มีความรู้นะคะเป็นผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจพอที่จะถ่ายทอดให้ได้นั่นเองนะคะแล้วก็เป็นการ ถ่ายทอดให้ผู้สอนศีลธรรมในโรงเรียนเนี่ยในระดับประกาศนียบัตรและก็ครูสอนในรายวิชาพระพุทธศาสนาเนี่ย ได้สามารถนำความรู้ด้านการสอนศีลธรรมในโรงเรียนเนี่ยไปประยุกต์ใช้ในการแก้ปัญหาและพัฒนาการสอนทางพระพุทธศาสนาแล้วก็เป็นการพัฒนาสังคมด้วยอันนี้ถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยกับการที่เราเป็นผู้ที่ไปเผยแผ่ พระพุทธศาสนาไปให้ความรู้ไปให้ทางสว่างไปชี้แจงคำสอนนะคะ ของ พระพุทธเจ้าแล้วก็ไปสู่ประชาชนไปสู่เด็กนักเรียนไปสู่นักศึกษาไปสู่กลุ่มเป้าหมายตามโครงการที่เขาจัดขึ้นมาเนี่ยเขาได้เชิญเราไปเนี่ยถือว่าเราเป็นผู้ที่มีเกียรติอย่างสูงในการที่เราจะไปถ่ายทอดความจริงถ่ายทอดสัจธรรมถ่ายทอดแนวทางวิธีการนะคะถ่ายทอดพระธรรมคำสอนซึ่งถือว่าเป็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนาถือว่าเราเป็นภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาที่เรามาร่วมด้วยช่วยกันในการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเพื่อให้มีความเจริญมั่นคงถาวรเพื่อให้โลกนี้นะคะมีสันติสุขแล้วก็สามารถนำหลักธรรมคำสอนตรงนี้ไปใช้ให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลกับผู้ที่รับสารได้อย่างเต็มที่นั่นเองนะคะ ฉะนั้น เรามาดูกันระยะเวลาในการที่เราเข้าเรียนตรงนี้คือระยะเวลาประมาณ1ปีนะคะก็คือ2เทอมนั่นเองเนาะนะคะฉะนั้น ค่าคะแนนนะคะในผลการศึกษาหรือค่าระดับนะคะในผลการศึกษานะก็จะมีระดับดีเยี่ยมนะคะ excellent นะคะก็คือ90คะแนนถึง100คะแนนระดับ A นะคะก็คือ 4.00 เนาะระดับดีมากนะคะ very good นะคะก็คือจะเป็นหน่วยคะแนนก็คือ85นะคะถึง89นะคะก็จะได้ B บวกนะคะก็คือ 3.50 เนาะแล้วก็ระดับดีนะคะ good ก็คือ80ถึง84นะคะก็จะได้ หน่วยคะแนนระดับ B ก็คือ 3.00 นะคะแล้วก็ค่อนข้างดีนะคะ ก็จะได้ค่าคะแนน 3 7นะคะ37นะคะหรือเอา75นะคะ75ถึง79คะแนนนะคะก็จะได้4บวกนะคะ 2.50 นะคะแล้วก็พอใช้นะคะก็จะได้70นะคะถึง74ก็จะได้4 2.00 นะคะแล้วก็ค่อนข้างพอใช้นะคะก็คือ65ถึง69เราก็จะได้ B บวกนะคะ 1.50 เนี่ยก็คือ ค่อนข้างอ่อนแล้วนะคะเราค่อนข้างอ่อนแล้วต้องมี active นิดหนึ่งเนาะแล้วก็อ่อนเลยอันนี้อ่อนเลยก็คือ60ถึง64นะคะเราก็จะได้คะแนน ระดับดีนะคะก็คือ 1.00 แล้วก็นอกจากนั้นก็คือต่ำกว่า 60 ก็คือจะได้ F ก็คือ 0 นั่นเองฉะนั้นการศึกษาเนี่ยก็ไม่ควรนะคะที่จะให้ได้ก็คือควรที่จะให้ได้ในระดับดีนะคะก็คือ 80 ขึ้นไปเราก็จะได้ B เนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะได้โอเคแล้วนะคะ 3.00 นะคะอย่างน้อยก็จะได้ ลักษณะเหมือนว่าเราเต็มที่นะคะกับหลักสูตรแล้วก็เต็มที่กับการศึกษาเต็มที่กับการเรียนนะคะก็จะมีการร่วมกิจกรรมก็จะมีการให้เราออกไปนำเสนองานก็จะมีส่วนร่วมก็จะมี แลกเปลี่ยนเรียนรู้ถามตอบนะคะก็จะมีการโชว์ศักยภาพการนำเสนองานของเรานะคะตลอดจนถึงการเข้าสอบนะคะในแต่ละรายวิชาแล้วก็การส่งงานนะคะฉะนั้นอันนี้จึงถือว่าเป็นค่าคะแนนนะคะที่นักศึกษาผู้ที่จะเข้า ศึกษาในระดับนี้นะคะจำเป็นที่จะต้องรู้แล้วก็จะต้องมีความเข้าใจด้วยนะคะ ฉะนั้นเรามาดูกันเนาะว่า